วันนี้นะคะเป็นเจ้าของรถเบนซ์ได้ในราคาเพียงแค่ 1 ล้านต้นๆเท่านั้นค่ะ แถมได้รถที่สวยมากๆเป็นรุ่น Facelift ด้วยนะคะ ใครกำลังตามหาอยู่รีบดูไลฟ์ด่วนเลยค่ะ จอดอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วค่ะกับ Mercedes-Benz CLA 250 AMG ตัว Facelift นะคะ เรียกได้ว่ามาไม่บ่อยค่ะกับตัว 250 ที่เป็น Facelift แบบนี้นะคะ คันนี้เลขไมล์น้อยด้วยค่ะ เพียงแค่ 31,000 กิโลเมตรเท่านั้น เพราะฉะนั้นความสวยเนียบของเขานะคะ มีทั้งด้านนอกด้านในครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายของตัวไฟนะคะ ก็เป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ เป็นตัวไฟ LED High Performance นะคะ กันชนด้านหน้าก็เป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดด้วยค่ะ รุ่น Facelift นะคะล้อเขาจะเป็นลายซี่แบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ยางเขาขนาด 18 นิ้วค่ะ คันนี้ได้ยางใหม่ด้วยนะคะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งเลยนะคะ กับงบประมาณเพียงแค่ 1,190,000 บาทเท่านั้น คุณก็ขับ CLA 250 ตัว Facelift สุดสวยคันนี้ได้แล้วค่ะ ด้านบนจะเป็นหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะ เป็นหลังคาแก้วสีดำค่ะ สามารถเปิดในส่วนของตัวหลังคา Panoramic ได้ด้วยนะคะ จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างนะคะของตัว CLA ก็คือเป็นกระจก frameless ไร้ขอบทั้ง 4 บานเลยค่ะ ให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตมาก ๆ เลยนะคะ และด้านนอกของเขาค่ะ เขาก็จะเป็นซีดานสไตล์คูเป้4ประตูแบบนี้เลยค่ะ ตัวรถเขาจะมีความ slope ได้สวยมาก ๆ เลยนะคะ คุณผู้หญิงใช้งานได้ คุณผู้ชายก็ใช้งานได้ค่ะ ด้านท้ายนะคะ สิ่งที่บ่งบอกความเป็น Facelift อีกหนึ่งอย่างก็คือโคมไฟท้ายสีแดง LED ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับชุดแต่ง AMG ของเขานะคะ มาให้ครบสวยสปอร์ตเลยค่ะ ด้านหลังของเขานะคะก็คือพื้นที่เก็บของถึงแม้ว่าเราจะมองด้านนอกเขาเป็นหลังคาแบบ slope นะคะ แต่ว่าพื้นที่เขามีขนาดที่ลึกมากๆเลยค่ะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้นะคะ หรือว่าใส่รถเข็นเด็กก็ยังใช้งานได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคันนี้นะคะ ใครที่เป็นครอบครัวขนาดเริ่มต้นก็ยังสามารถใช้งานได้ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยค่ะสำหรับคันนี้ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 31,000 กิโลเมตรเท่านั้น กับราคาเพียงแค่ 1,190,000 บาท ใครกำลังตามหาอยู่นะคะ ต้องรีบสแกน QR code มาสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขายได้นะคะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติมสามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่ Catalog Online ของเราค่ะ www.benz.com เรามีสต็อกคันอื่นให้เลือกมากกว่าอีก 200 คันแบบจุใจเลยนะคะ ด้านในแล้วค่ะสำหรับ CLA 250 นะคะ ตัวท็อปด้านในก็จะเป็นความพรีเมียมที่มากกว่าตัว 200 นั่นเองค่ะ เริ่มตั้งแต่เบาะเลยนะคะ ตรงกลางเขาค่ะจะเป็นตัว Alcantara นะคะทำให้ผู้ที่นั่งหรือว่าขับขี่นะคะ ได้รับความนุ่มนวลมากๆ เดินด้ายแดงทั้งคันเลยนะคะ รุ่น Facelift นะคะ สิ่งที่ได้เพิ่มเติมด้านในก็คือแดชบอร์ดตรงกลางหน้าจอที่เป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ ระบบดิจิตอลการตั้งค่าของเขานะคะ ก็ control ผ่านตัว controller นั่นเองค่ะ คันนี้มีตัวไฟ Ambient Light นะคะ ปรับเฉดสีได้ค่ะ รวมถึงการตั้งค่าตัวรถต่างๆนะคะ กล้องถอยหลังก็โชว์ที่แดชบอร์ดนี้เช่นกัน ดู Navigation ได้ เชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนได้ Connect ผ่านตัว Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ก็ได้เช่นกันค่ะ แถมได้นี่เลยค่ะ แผงควบคุมหน้าปัดในส่วนของตัว Radio เป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เขาจะมีขนาดที่เรียบลงไปค่ะทำให้การสัมผัสหรือว่ามุมมองต่างๆนะคะ ดูสวยมากๆ โหมด Dynamic Select ปรับรูปแบบการขับขี่ตัวรถนะคะ ใครชอบโหมด Sport หรือโหมด Eco ก็คือปรับที่โหมดนี้เลยค่ะ แอร์ด้านหน้าของเขาแยกอิสระอุณหภูมิซ้ายขวาเลยนะคะ ปรับได้ตามความชอบเลยค่ะ และพวงมาลัย AMG Multi Function ตัวนี้นะคะ พวงมาลัยเขาจะมีขนาดที่เล็กลงค่ะ กระชับมือมากๆทำให้การขับขี่นะคะ สนุกมากๆ วงเลี้ยวนะคะ เป็นแบบท้ายตัดก็จะไม่ติดขาด้วยค่ะ เกียร์ก็คือจะเป็นอยู่ที่คอพวงมาลัยแบบ 7 speed นะคะ มี Paddle Shift ให้ รวมถึง Multi Function control การใช้งานต่างๆ ได้ง่ายดายมากๆ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแล้วก็ Memory Package ได้ค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ เขามีระบบ Keyless Go Package ด้วยค่ะ ถือว่าสะดวกสบายสำหรับการขึ้นแล้วก็ลงรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจเปิดปิดนะคะ เขามีระบบออโต้ให้นั่นเองค่ะ และด้านหลังนี้นะคะก็คือกว้างมากๆเลยนะคะ สามารถนั่งได้ 2 3 4 คนไปกันได้จุใจเลยทีเดียวค่ะ นั่ง 2 คนกำลังสบายเลยนะคะ เพราะขนาดเบาะเขาออกแบบมาได้พอดีกับสรีระเลยค่ะ วัสดุก็เป็นเหมือนด้านหน้าทั้งหมดเลยนะคะ ตรงกลางเป็น Alcantara เดินด้วยด้ายสีแดง และด้านหลังก็ยังมีช่องแอร์เพิ่มเติมมาให้อีกด้วยนะคะ ปรับระดับแรงลมได้ค่ะ ใครที่นั่งด้านหลังไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าจะร้อนหรือเปล่า มีฟังก์ชันนี้มาให้แล้วค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับ CLA 250 AMG Facelift คันนี้เป็นรถปี 2017 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 31,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาสุดประหยัดมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ 1,190,000 บาท คันนี้มีแค่คันเดียวต้องรีบแล้วนะคะ รถสวยขนาดนี้แถมได้ราคาประหยัดเพียง 1 ล้านต้นๆ ต้องรีบแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนเคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ